การออกดูฮวงจุ้ยทุกครั้งนะครับที่อาจารย์ออกดู ก็เป็นห่วงเรื่องนึงนะครับที่อาจารย์ประจำเลยนั่นก็คือเรื่องของการผูกดวงชะตาก่อนออกดูฮวงจุ้ย เหตุผลเพราะอะไรครับทุกคนจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับบางทีเราบอกว่าเนี่ยอาจารย์มาดูฮวงจุ้ยให้หนูหน่อยหนูจะขายเครื่องสำอางอาจารย์ครับผมจะขายอาหารตามสั่งอาจารย์มาดูฮวงจุ้ยให้ผมหน่อยได้ไหมคำตอบคือไอ้ไปนะไปได้ครับคุณจ่ายมาอาจารย์ไปแน่นอนครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ขอก่อนออกเดินทางทุกครั้งและก่อนที่จะท่านจะโอนเงินเข้าบัญชีอาจารย์ก็คือขอดูวันเดือนปีและเวลาเกิดก่อน ถ้าดวงชะตาของคุณไม่ตรงไปทำธุรกิจหรือฮวงจุ้ยดูให้ตายยังไงก็ไม่สำเร็จ ไปตั้งปีเสียไปตั้งนางกวักไปตั้งตาไข่อยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดแล้วนะครับหรือว่าแมวกงแมวกวักก็ตามทีก็ไม่สำเร็จเพราะว่าดวงชะตาคุณไม่โดนและไม่ตรงกับอาชีพนั่นเองครับ ฉะนั้นเรื่องของการดูดวงอาชีพจึงมีความจำเป็นและสำคัญสุดๆครับทุกคนครับดูโดยการผูกวันเดือนปีและเวลาเกิดเราก็จะร่วงรู้ว่าเราต้องการธาตุอะไรนะครับผมดูนั้นคือตำราโง่ฮวงจุ้ยนะครับหรือดวงจีนห้าแถวหมายความว่าเราดูปีเดือนวันเวลานะครับแล้วก็จะมีตัวเทวดาเขาสั่งการว่าเขาชอบอะไรและไม่ชอบอะไร เช่นเทวดาเขาเป็นธาตุทองเขาจะไม่ชอบแน่นอนครับตำแหน่งของไฟเข้าไปเขาจะไม่ยุ่งแน่นอนก็คือปิ้งย่างทอดเขาไม่ชอบแน่จริงไหมล่ะครับฉะนั้นเรารู้ก่อนรวยกว่าเชื่อผมครับฉะนั้นวิธีการดูของผมต้องขอย้ำกับทุกคนนะครับและที่สำคัญที่สุดถ้ามีเวลาเกิดจำเวลาเกิดได้ด้วยอันนี้ยิ่งเด็ดยิ่งดีนะครับส่งผลได้ดีมากทุกคนครับผมชื่อสินแสธนพัฒน์ครับฉะนั้นอยากให้ทุกคนร่ำรวยรุ่งเรืองโดยไม่หลงทางบางครั้งบางคนทำอาชีพผิดทำทั้งชีวิตครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนอันนู้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนอันนี้เห็นเพื่อนขายออนไลน์ก็จะขายเห็นเพื่อนขายตามสั่งก็จะขายมันทำไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับฉะนั้นจึงฝากเรื่องนี้นะครับว่า ต้องดูดวงก่อนแล้วจึงดูฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าของคุณแล้วส่วนมาเสริมเช่นเบอร์มงคลเลขมังกรเสริมพระเครื่องหรือของมงคลเสริมราศีปีเกิดอันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไปแล้วครับจากกระผมสินแสธนพัฒน์อย่าลืมนะครับว่าผมยังมีช่วงไลฟ์สดนะครับตอนเย็นๆอยากเจอผมนะครับแล้วก็ทักถามกันได้คือช่วงประมาณหกโมงเย็น ถึงหนึ่งทุ่มโดยประมาณเนี้ยผมจะเข้ามาไลฟ์สด ถามตอบฟรีเรื่องดวงอาชีพเบอร์โทรฮวงจุ้ยและพระเครื่องครับแล้วเจอกันแต่พิมพ์คำว่าผมไลฟ์อยู่ช่องเดียวนะครับทางช่องทาง TikTok พิมพ์คำว่าสินแสธนพัฒน์ทางช่อง TikTok แล้วเจอกันในช่วงไลฟ์สดวันนี้สวัสดีครับ